วิธีติดตั้งตะกร้าในบังลม พร้อมกันลาย ของทางร้าน BRC สำหรับ supercub C125 นำตะกร้าขึ้นมาก่อนนะครับ และนำกันลายฝั่งที่มีบูทสอดเข้าไปในช่องสี่เหลี่ยม นำฝั่งบูทนะครับ สอดเข้าไปที่ตะกร้าตรงช่องสี่เหลี่ยม ตำแหน่ง ตามในภาพเลยนะครับ สอดเข้าไป ให้อยู่ฝั่ง ในหูยึดของตะกร้าในบังลม นะครับ แล้วนำไปทาบที่รถ ขั้นตอนนี้ต้องระวังชุดสีเป็นรอยนะครับ ถ้าให้ดีให้คนมาช่วยจับอีกหนึ่งท่าน เราอ้ากันลายออก ง้างออกนิดนึงนะครับสอดเข้าไปใน รูของบังลม เสร็จแล้ว นำตะกร้าประกบเข้าไปครับ แล้วนำน็อต 6 มิล พร้อมแหวนที่ให้ไป ใส่เข้าไปในรูยึดจุด ฝั่งขวา หรือฝั่งซ้ายก่อนก็ได้นะครับ ขันประมาณสัก 4-5 เกลียวก่อนนะครับ จับให้ดี หมุนเข้าไปสัก 4-5 เกลียว ทั้ง ฝั่งขวาและฝั่งซ้าย ทำเหมือนกันครับแต่อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ ขันเข้าไปสัก 4-5 เกลียว เสร็จแล้วนำน็อต 6 มิล ด้านล่าง มาเตรียมไว้นะครับ สอดเข้าไปด้านบนและ นำน็อตตัวผู้และตัวเมีย คาไว้แค่ ตึงๆก่อนนะครับยังไม่ต้องขันแน่น เสร็จแล้วนำบูท ที่ให้ไปนะครับ ใส่ที่ขายึดกันลายด้านหลังด้านล่างนี้นะครับ แล้วนำน็อต หมุนเข้าไปสัก 4-5 เกลียวก่อนนะครับยังไม่ต้องขันแน่น ทั้งซ้ายและขวาทำเหมือนกันครับ ทำเหมือนกันเลยครับ ขันเข้าไป 4-5 เกลียวก่อน เสร็จแล้วเราไล่น็อต ข้างบนตรงตะกร้า ขันเข้าไปตึงๆไล่ซ้ายขวาบนล่างนะครับ ค่อยๆไล่ไปอย่าเพิ่งขันแน่นจุดใดจุดหนึ่งนะครับขัน 4-5 เกลียวซ้ายขวาบนล่างครับ ให้แน่น แค่นั้นเองครับทุกจุดเลย ครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ เรียบร้อยครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ